คำนิยามของคำว่าซื้อซื้อก่อนที่มันจะขึ้น คือก่อนราคาจะขึ้นอ่ะซื้อก่อนราคาจะขึ้น หรือซื้อในราคาที่ต่ำสุดอ่ะแล้วแต่ใครจะนิยามยังไงเอาว่าไปจดไป buy เท่ากับซื้อ ซื้อก่อนที่มันจะขึ้นหรือหรือซื้อตอนที่มันต่ำสุดอ่า นะครับอ่าอีกบรรทัดหนึ่งขาย sell S E W L เอ้ย S E W L S E W L มีที่ไหนในโลก ลิ้นพันกันแล้ว S E W L นะครับ sell เท่ากับขายก่อนจะตก หรือขายก่อนที่มันจะลง เดี๋ยวกดมันมี buy กับ sell สองคำไง เดี๋ยวเลือกผิดเลือกถูก ต้องได้ให้คำนิยาม เราไม่ได้ภาษาพ่อภาษาแม่เรา นะครับ นี่ จังหวะ sell เนี่ยนี่เนี่ยขายก่อนที่มันจะตกเนี่ยเมื่อกี้ในพูดเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเราไม่ต้องมีของก่อนนะเราสั่งขายเลยพอเรารู้มันจะตกเนี่ย